ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หวังหลินเผยใบหน้ายินดีขณะที่เขารับหยกวิเศษชิ้นนั้นมา หยางเฉินไม่พูดอะไรต่อ เขาเข้าไปในรถศึกฟีนิกซ์เพื่อคุยกับเฟิ่งหลวน หวังหลินไม่ใช่คนที่ไม่รู้จักกาลเทศะ เมื่อหยางเฉินเข้าไปที่รถศึก เขาก็ออกมาและเข้าร่วมขบวนทัพ ชายแดนของฮ่วงเฟินคือชวนอู่ทั้งเหล่าเซียนและบรรดาคนธรรมดาทั้งหมดต่างกำลังอพยพครอบครัวตัวเองไปที่ชวนหวู่เหล่าอสูรอัคคีที่เปลี่ยนรูปร่างต่างยากจะโจมตีคนธรรมดาตอนนี้เป้าหมายเพียงอย่างเดียวของพวกมันคือหวังหลิน เมื่อเวลาผ่านไปอสูรอัคคีเริ่มเปลี่ยนร่างมากขึ้นยิ่งปรากฏด้านหลังเหล่ากองทัพเซียนมากขึ้นแรงกดดันอันหนักหน่วงขึ้นอยู่ในใจทุกคนมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ชายแดนฮัวเฟินหลังจากกองทัพเซียนมาถึงที่นี่หัวหน้าสำนักหลากหลายแห่งและตระกูลเซียนจำนวนมากรวมไปถึงเซียนขั้นผลิดอกทั้ง19คนเริ่มปรึกษาหารือเรื่องสำคัญอย่างลับๆหลังจากการประชุมสิ้นสุดลงร่าง19คนเหินไปหาแหล่งน้ำหนึ่งในนั้นเป็นเซียนของสำนักลั่วเหอได้ตะโกนขึ้นหลังจากผ่านการเรียนรู้มานานหลายปีสำนักลั่วเหอของข้ากำหนดว่าที่แห่งนี้เป็นแหล่งอาศัยตั้งแต่โบราณของเหล่าอสูรอัคคีเป็นบ้านเกิดของพวกมันหากเราวางผนึกไว้ที่นี่มันจะมีผลกระทบกับภูเขาไฟทุกแห่งในฮัวเฟินจากนั้นหากเราใช้ค่ายกลผนึกแคว้นที่เหล่าบรรพชนทิ้งไว้เมื่อหลายพันปีก่อนเราสามารถผนึกอสูรอัคคีพวกนี้ไว้ในแคว้นฮัวเฟินหนึ่งในเซียนขั้นผลิดอกของสำนักมารปีศาจมองไปบนพื้นแล้วเปล่งคำพูดหากบรรพชนของเราได้เตรียมการไว้แล้วกะไรบรรพชนไม่กวาดล้างมันออกไปแทนที่จะปล่อยให้เกิดเรื่องขึ้นเช่นนี้เล่าเซียนขั้นผลิดอกทั้ง3คนของสำนักซากศพแต่ละคนไม่มีโลงศพอยู่ด้านหลังซึ่งนั่นหมายถึงพวกเขาใกล้จะถูกกลืนร่างกายอย่างสมบูรณ์แล้วทั้ง3คนมีท่าทางสงบนิ่งมากที่สุดเหมือนกับว่าไม่มีอะไรให้พวกเขาสนใจ ซึ่งหากไม่ใช่ความจริงที่ว่าพลังปราณของฮัวเฟินตอนนี้ทำให้พวกเขาไม่อาจฟื้นฟูตัวเองได้ พวกเขาคงไม่ต้องมาพัวพันกับการอพยพนี้ บรรพชนสงฆ์จากเจดีย์เทพสงครามกวาดตาและพูดขึ้น แม้แต่บรรพชนก็ไม่อาจพยากรณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเช่นนี้ได้ แม้นพวกเขาคาดการได้ คงไม่สามารถช่วยได้เช่นเดียวกัน จึงทิ้งบางสิ่งไว้เบื้องหลัง เมื่อ1,000 ปีก่อน เพื่อให้โอกาสรอดแก่พวกเราสหายเซียน ให้เราเริ่มเถอะ หลังจากบรรพชนซ่งพูดจบ เซียนขั้นผลิดอก6 คน รวมถึงหยางเฉินและเฟิ่งหลวน ยืนร่วมกันในค่ายกลและสร้างผนึกแปลกประหลาดด้วยมือของแต่ละคน ทุกคนตะโกนออกมาด้วยกัน และดอกบัว6 ดอกลอยเข้าหาแหล่งน้ำที่มุมทิศตะวันออก ทั่วทั้งแหล่งน้ำสั่นไหวขณะที่ควันคล้ายเมฆสีแดงลอยขึ้นไปในอากาศ จากนั้นสำนักลั่วเหอ สำนักซากศพ สำนักมารปีศาจได้ยิงดอกบัวหลายดอกไปทางทิศทักษิณ ทิศประจิม ทิศอุดร ตามลำดับ เสียงคำรามกู่ก้องในแหล่งน้ำขณะที่ควันแดงปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆ ควันแดงรวมตัวกันในสถานที่แห่งหนึ่ง และก่อร่างเป็นรูปทรงหลายแบบก่อนจะกลายเป็นวงแหวนกวงโบคล้ายโดนัท ขนาดเดียวกันนั้น เหล่าเซียนขั้นผลิดอกที่ไม่ได้ทำหน้าที่อะไร กลับยิ้มอย่างขมขื่น พวกเขากระแทกศีรษะตัวเอง และวิญญาณเซียนของแต่ละคนปรากฏขึ้น จากนั้นพวกเขาลอยเข้าไปในพื้นที่ว่างในวงแหวนและพำนับอยู่ในนั้น หนึ่งในเหล่าเซียนของสำนักลั่วเหอตะโกนขึ้น สหายเซียน อิสระจงกระทำเดี๋ยวนี้ พวกท่านรออะไรอยู่ หนึ่งในเซียนขั้นผลิดอกในวงแหวนตอบด้วยน้ำเสียงแหลม ไม่เป็นไร เมื่อสำนักทั้งสี่ยินดีที่จะจ่ายเม็ดยาวิญญาณแก่เราเพียงสู้เสียพลังปราณ100 ปีเท่านั้น ข้าจะทำมัน จบคำพูด พันวิญญาณเซียนสร้างผนึกขึ้นมารูปหนึ่งและพุ่งเข้าไปในควัน ขณะที่เข้าไปในควัน วิญญาณเซียนของเขาหายไปราวกับว่ามันรวมเข้ากับหมอก เซียนขั้นผลิดอกที่เหลือกัดฟันแน่นและเข้าไป วงแหวนหมอกไม่ได้เปลี่ยนขนาด แต่มีการเคลื่อนไหวพลังปราณภายในนั้น ค่ายกลผนึกแคว้นที่บรรพชนทิ้งไว้ ไม่เพียงแต่ต้องการให้สำนักทั้งสี่แห่งปฏิบัติตาม มันยังจำเป็นต้องใช้เหล่าเซียนขั้นผลิดอก เพื่อใช้วิญญาณเซียนของตนเองเพื่อรับประกันว่าผนึกนั้นจะสมบูรณ์แบบ สีแห่งโลหิตแข็งแกร่งขึ้นและมากขึ้นบนวงแหวนหมอก ขณะที่มันลอยสูงขึ้นไปบนอากาศ ในไม่ช้า วงแหวนได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วเข้าหามุมทั้งสี่แห่งของแคว้นหัวเฟินภูเขาไฟทั้งหมดที่วงแหวนสีแดงพาดผ่านได้คายควันแดงออกมาควันแดงจากภูเขาไฟรวมเข้ากับวงแหวนและมันเพิ่มความเร็วในการขยายตัวขึ้น หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงวงแหวนปกคลุมทั่วทั้งแคว้นหัวเฟินราวกับชามข้าวค่ายกลผนึกแคว้นได้เปิดขึ้นสำเร็จเมื่อค่ายกลผนึกแคว้นได้เปิดขึ้นมีเพียงคนธรรมดาทั่วไปเท่านั้นที่เข้าออกได้อย่างอิสระทุกอย่างที่มีพลังปราณและต่ำกว่าขั้นเซียนสร้างวิญญาณไม่อาจผ่านเข้าไปได้ ขณะที่ค่ายกลผนึกเปิดขึ้นเซียนขั้นผลิดอกทั้ง19คนของ4สำนักได้จับร่างกายของเซียนอิสระเอาไว้บรรดาเซียนที่มีตระกูลของตนเองจะถูกมอบร่างให้ตระกูลของตนดูแลขณะที่เซียนคนใดที่ไม่ได้สั่งไว้จะถูกพาร่างนำไปกับสำนักลั่วเหอเหล่าเซียนหลายคนของสำนักลั่วเหอยืนอยู่ข้างนอกค่ายกลพวกเขาโค้งคำนับและตะโกนขึ้นเซียนทุกท่านโปรดสบายใจขณะที่ท่านประคองค่ายกล เอาไว้เราสัญญาว่าจะเก็บรักษากายเนื้อของท่านให้ปลอดภัยค่ายกลนี้จำเป็นต้องใช้เวลาเพียง3 เดือนข้าเชื่อว่าเราจะมีแหล่งพักพิงในชวนหวูเมื่อถึงตอนนั้นข้าเชื่อว่าเมื่อนั้นแคว้นอันดับสองจะเข้ามากวาดล้างเหล่าอสูรเราจะมาต้อนรับการกลับมาของพวกท่านเป็นการส่วนตัวในขณะที่คำพูดนี้กล่าวขึ้นเหล่าเซียนขั้นผลิดอกของสำนักอื่นทั้ง3แห่งโค้งคำนับอย่างจริงใจ หลังจากกลผนึกแคว้นเปิดขึ้นเหล่าอสูรอัคคีคำรามอย่างเกรี้ยวกราดและกระแทกลงบนม่านพลังสีแดงทุกครั้งที่มันกระแทกลงไป ม่านพลังสั่นสะเทือนแต่ไม่มีตัวไหนสามารถเจาะทะลุออกมาได้ตอนนี้พวกเขาเพียงจัดการหยุดอสูรอัคคีไว้ชั่วคราวก่อนทัพเซียนได้เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงสุดจนเห็นได้แต่ลำแสงกระบี่เหินมุ่งหน้าไปที่แคว้นชวนหวูที่ดินแดนของแคว้นชวนหวูมีกองทัพคนธรรมดาบางส่วนพวกเขาเพ่งสายตาไปที่ท้องฟ้าขณะที่กระบี่เหินได้บินข้ามเหนือหัวไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครแต่บางคนกรีดร้องและเริ่มโค้งคำนับไปที่พื้นไปทางท้องฟ้าในไม่ช้าทุกคนก็คุกเข่าลงกับพื้นอธิษฐานต่อท้องนภา มีคนผู้หนึ่งสวมชุดราวกับเซียนภายในเหล่าคนธรรมดาใบหน้าเขาซีดเผือกขณะที่พึมพำกับตัวเองนี่เป็นเหล่าเซียนจากแคว้นฮัวเฟิน เขาสูดลมหายใจอันหนาวเหน็บและก้าวถอยหลัง 2-3 ก้าวแต่ขณะเดียวกันนั้นเสียงหัวเราะน่าขนลุกดังออกมาจากท้องฟ้าหนึ่งในเซียนขั้นแตกหน่อจากสำนักมารปีศาจมาด้วยกระบี่เหินกระบี่สามเล่มแทงผ่านอย่างรวดเร็วไปที่เซียนวัยกลางคนเซียนวัยกลางคนกรีดร้องอย่างโหยหวนขณะที่ถูกตัดขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกองทัพมนุษย์แตกสลายในทันทีแม้แต่คนธรรมดาที่วิ่งหนีไปได้ไกลที่สุดยังกลัวจะถูกเอี่ยวไปด้วยกระบี่เหินนับหมื่นพุ่งเข้าแคว้นชวนหวูในพริบตาพวกเขาหยุดที่ภูเขาลูกหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยหมอกชายชราคนหนึ่งใบหน้าเศร้าหมองเคลื่อนกายไปด้านหน้ากองทัพเขาสะบัดมือตัวเองและพลังอันแข็งแกร่งสายหนึ่งทุ่มลงไปบนภูเขาลำแสงสีทองหลายเส้นปรากฏขึ้นสร้างเป็นม่านป้องกันการปะทะภายใต้ม่านบางๆนี้มีเหล่าเซียนหลายพันคนพวกเขามองไปที่ท้องฟ้าด้วยความกลัวบนใบหน้าหญิงชราคนหนึ่งเดินออกมาและตะโกนขึ้นสหายเซียนจากฮัวเฟินนี่มันหมายความว่าเยี่ยงไรหยางเสินจากเจดีย์เทพสงครามเคลื่อนร่างอย่างสง่างามและปรากฏตัวบนม่านแสงใบหน้าเขาเรียบนิ่งขณะที่จับด้วยมือขวาม่านแสงแตกร้าวทันทีภายใต้แรงกดดันและแตกเป็นเสี่ยงรูม่านตาของหญิงชราหดเล็กลงเธอกลับตัวและจากไปโดยไร้คำพูดร่างของเธอหายไปและปรากฏตัวห่างไปนับ10 ลี้ทว่าก้อนเมฆรวมตัวกันด้านหน้าเธอเป็นรูปร่างของหยางเฉินเขาจ้องเธออย่างเยือกเย็นและสะบัดมือไปที่หญิงชราเธอกรีดร้องออกมาขณะที่เธอกระแทกศีรษะตัวเองและวิญญาณเซียนลอยออกมาขณะที่วิญญาณเซียนของเธอปรากฏร่างกายของเธอแตกสลายโดยพลังทำลายล้างสายหนึ่งหญิงชราหวาดผวาเธอเพียงอยู่ที่ขั้นผลิดอกระดับต้นขณะที่ฝ่ายตรงข้ามเห็นได้ชัดว่าอยู่จุดสุดยอดของขั้นผลิดอกระดับกลางมีเพียง3คนที่อยู่ระดับฝึกตนนี้ในแคว้นชวนหวู่เธอไม่มีจิตใจที่จะต่อต้านจึงต้องการเพียงการเอาชีวิตตัวเองให้รอดหยางเฉินตะโกนขึ้นเจ้าไม่อาจหนีได้ย้อนกลับมาหากมองข้ามหยางเฉินจังหวะที่ม่านแสงถูกทำลายเหล่าเซียนขั้นสร้างลำต้นและขั้นแตกหน่อของฮัวเฟินโจมตีทันทีพวกเขาสังหารทุกคนที่พบเห็น และในพริบตา ทั่วทั้งยอดเขาปกคลุมไปด้วยโลหิต ไม่มีใครมีชีวิตรอด ภูเขาขนาดใหญ่ตอนนี้ถูกสำนักทั้งสี่ครอบครองอย่างสมบูรณ์ เซียนนับหมื่นตนยืนอยู่บนยอดเขาพร้อมกับเซียนขั้นผลิดอกทั้งหมดยกเว้นหยางเฉิน ดวงตาของบรรพชนซ่งแห่งเจดีย์เทพสงครามราวกับสายฟ้า น้ำเสียงเต็มไปด้วยจิตสังหารขณะที่ตะโกนขึ้น สงครามนี้ไม่มีถูกหรือผิด หากเราไม่สามารถตั้งหลักในแคว้นซวนหวู่ภายใน3 เดือน เราจะต้องเผชิญหน้ากับอสูรอัคคี เหล่าอสูรอัคคีไม่ได้น่ากลัว สิ่งน่ากลัวคือไม่มีพลังปราณให้ฝึกเซียน ในวันนี้เจดีย์เทพสงคราม สำนักมารปีศาจ สำนักลัวเหอ และสำนักซากศพจะกลายเป็นสมาพันธ์ฮัวเฟิน ศิษย์ทุกคนของสมาพันธ์ฮัวเฟินจะได้รับสมบัติเซียนขั้นแตกหน่อ และเซียนขั้นแตกหน่อทุกคนจะได้รับสมบัติเซียนขั้นผลิดอก ระหว่างสงครามของทุกอย่างที่เจ้าฉกฉวยมาจะเป็นของเจ้า สมาพันธ์จะไม่นำมันมาจากเจ้า เหล่าศิษย์ทุกคนที่นี่คือสงคราม แต่ข้าต้องการให้พวกเจ้าเห็นว่ามันเป็นการลุกลาน การลุกลานเพื่อความอยู่รอด เซียนขั้นผลิดอกคนหนึ่งของสำนักลั่วเหอได้กระแอมออกมาและพูดขึ้น นอกจากสมบัติเซียนแล้ว พวกเจ้าแต่ละคนจะได้รับหยกวิเศษที่สามารถใช้บันทึกศัตรูที่เจ้าสังหารได้ ใครก็ตามที่สังหารขั้นรวบรวมลมปราณระดับ5หรือสูงกว่าได้100 คน หรือเซียนขั้นสร้างลำต้น10 คน จะได้รับของขวัญเป็นหินวิญญาณคุณภาพระดับกลาง10 ก้อน ใครก็ตามที่สังหารขั้นรวบรวมปราณระดับ5หรือสูงกว่าได้200 คน เซียนขั้นสร้างลำต้น20 คน หรือเซียนขั้นแตกหน่อ1 คน จะได้รับรางวัลเป็นเม็ดยาพลังปราณ10 ขวด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ